โต๊ะให้หน่อย ปากค่ะ
ค่ะก็สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะอธิบายการติดตั้ง USB นะคะ การตรวจสอบ Device Manager นะคะ ในโหมด System นะคะ ก็คือตอนแรกนะคะ ถ้าเราเสียบเจ้าตัวนี้แล้วนะคะ ก็คือมันก็จะขึ้นเป็น Pop up ตรงนี้นะคะ อันนี้เสียบเข้ากับคอมใช่ไหมคะ ก็จะมีขึ้น Pop up บนหน้าจอแถวๆนี้นะคะ ก็ทำการติดตั้งตามนี้เลยค่ะ ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นมันติดตั้งไม่ได้หรือว่ามีปัญหานะคะ ก็มีวิธีการแก้ปัญหา ให้มันใช้ได้นะคะกับ Windows 8 ค่ะ ก็คือมีเอกสารให้ไปศึกษานะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมาดูว่าตรวจสอบว่าพอร์ตว่าอยู่ที่คอมไหนนะคะ ค่ะ ก็คือเราไปที่ My Com นะคะ คลิกขวาค่ะ ค่ะ เลือก Property นะคะ จากนั้นไปที่ Device Manager ค่ะ ค่ะ เมื่อเรา Device Manager นะคะ จะมีพอร์ตคอมอยู่นะคะ คลิกเข้าไปค่ะ ก็จะทำให้รู้ว่าอันนี้นะคะ ต่อกับคอม 3 อยู่ค่ะ ค่ะ